ของดีของ ขอโทษค่ะ เจ้า อ๋อจำได้ละที่เจ้ามาหลอมใจข่อยอยู่บ้านไอปี ตกลงว่าเป็นผู้ใดมาแต่ใสและอยู่บ้านไอปีได้จังไดฮะ ว่ามา หูแตกที่ตอบมาถามอยู่ถามอยู่
ทำงานสำรวจมโนประชากรหรือไง อะไรของเธอเนี่ย
แล้วที่โปรยท่องบอกว่าเจ้าคือคนหาของไอปีแม่นอีหลีติ
ใช่ ฉันเนี่ย เป็นคนรักของปีเอง แล้วก็ ย้ายเข้าไปอยู่ในได้เราด้วย ชัดเจนนะ
หน้าด้าน
นี่ ฉันจะถือซะว่า ฉันไม่ได้ยินประโยคตะกี้แล้วกันนะ แล้วก็ขอเตือนเอาไว้เลยว่า ไอ้พฤติกรรมชอบคนที่มีเจ้าของแล้วเนี่ย มันมีแต่เจ็บกับเจ็บ เหมือนกับที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนี่ น้ำท่วมบ่ถึงแหงเหี่ยวเฉา
ขอบคุณค่ะคุณพี่
จักบาทนะบอส
ลืมลืมตั๋ว
ว่ามา โอ้ยเอาเห็นอย่างนี้
ฉันก็ จะช่วยเธอ เก็บของไงเนี่ย
นี่
โอ้โอ้คุณ ฉันเจ็บแล้วทำอะไรเนี่ย
เป็นอย่าง เอาเลยบอมีเรื่องเลยบอเอาบอ วางมาเลย
ฉันยังไม่พร้อมในเรื่องนี้ เอาไว้วันหลังแล้วกัน
โอ้ยแต่ฉันหอมสิมีเรื่องมาเนี่ยยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นยังไงสิไปยังไงไปยังไงไปมาไปมา โอ๊ย โอ้ย ตามมันไปเดี๋ยวจะเผาลากถอยร่างไปแล้วพระเจ้าจะรับผิดชอบยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้จารีมาเคลียร์จบบ่
จบบ่
จะนั่นก็ได้จบบ่
เฮ้ย มึงเฮ็ดหยัง โอ้ เฮ้ย ไปเถอะไอ้ อาเพิ่นรอ ครับ
คนสวย ขึ้นไปเฮ็ดนี่อย่างทั้งรถคะ
BUGABOOINTER